ชีวิตของผมเกิดมาเพื่อแข่งขัน สัญชาตญาณสั่งให้ผมต้องเอาชนะ ทุกๆสิ่งจึงต้องพร้อม ตัวเรา ทีมงาน รถก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน รวมถึงในสนามไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ต้องเร่งให้แรง อย่าได้หยุด ยิ่งถ้าเป็นทางโค้ง ต้องเข้าให้เร็ว ออกให้ไว ทุกการควบคุม ต้องมั่นใจ พร้อมจะยันออกไปให้สุดสปีด CBR 300R หนึ่งในสายพันธุ์ CBR Series ที่สืบทอด DNA แชมป์ระดับโลก